พี่สังเกตว่าลูกค้าเขาดูไม่โอเค
เป็นกระเป๋าที่คุณแม่ซื้อให้ก่อนเสีย
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องใช้เงินนะคะขอจับครั้งสุดท้ายได้ไหม
อ่าโอเคครับ อันนี้ก็เดี๋ยวตกลงตามราคาที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เลยเนาะลูกค้าดูเป็นขายขาดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ได้เลยครับ แล้วก็ rate ราคาก็ตามที่เราตกลงเนาะตัวเลขนี้เนาะโอเคฮะลูกค้าเดี๋ยวอันนี้ผมขออนุญาตเก็บสินค้าก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอจับครั้งสุดท้ายได้ไหม
ครับ อ่าทำไมอะลูกค้าเสียดายน้องเหรอ
เป็นกระเป๋าที่คุณแม่ซื้อให้ก่อนเสีย
อืมโอเค
อืม เสียดายแต่ว่าเราก็ต้องใช้เงินนะคะเพราะว่ามันเสียดายว่าแบบเป็นใบสุดท้ายที่แม่ซื้อให้
อืม งั้นเราเป็นอย่างนี้ไหมลูกค้าเดี๋ยวผมแจ้งทางทีมประเมินดูเป็นราคาของการฝากดูแลไว้ก่อนแล้วกัน เมื่อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อเมื่อกี้เหรอก็ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือลูกค้าต้องการขายกระเป๋าตกลงคุยราคาอะไรกันเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนแบบพี่สังเกตว่าลูกค้าเขาดูไม่โอเคเลยรู้ว่ากระเป๋าใบเนี้ยเป็นใบที่แม่เขาอะคุณแม่เขาเพิ่งเสียเป็นใบที่เขาซื้อให้ก่อนที่ท่านเสียพี่ก็เลยแนะนำบริการอีกบริการหนึ่งเป็นบริการที่ลูกค้าไม่ค่อยรู้กันก็คือเป็นการฝากดูแลสินค้า Brandname ในกรณีที่ลูกค้ายังเสียดายน้องอยู่ที่เจอลูกค้านะว่าแบบเขาไม่ทราบบริการเราก็คือแบบเอาเงินไปหมุนธุรกิจหรือว่าหมุนค่าเทอมลูกหรือว่าเสียดายกระเป๋าหรือแบบมีคุณค่าทางจิตใจเขาอย่างเงี้ยเหมือนใบเนี้ยค่อนข้างมีคุณค่าทางจิตใจกับตัวลูกค้าเองแต่ต้องการเงินด่วนเราก็แนะนำบริการนี้ให้ลูกค้าไปก่อน